เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าชีวิตนักศึกษาหนึ่งวันของเราจะมีอะไรบ้าง วันนี้วันพุธเรามีเรียน สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ สิบโมงครึ่งละ ยังไม่ได้อาบน้ำออกบ้าน เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวไปเจอกันบนรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เวลา สิบโมงสามสิบแปดนะครับ เรามีเรียน สิบเอ็ดโมง แต่คิดว่าอาจารย์น่าจะมาสายก็เลยออกตอนนี้ก็ทันอยู่ เดี๋ยว เราต้องไปหาที่จอดที่มออีกนะฮะ แต่ตอนนี้กำลังออกบ้านอยู่ วันนี้เรามีภารกิจนอกเหนือการเรียนนิดหน่อย พอเลิกเรียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูรถอีกคันหนึ่งพอดีเอาไปจอดไว้ที่อู่เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม ก็แต่ตอนนี้ไปดูชีวิตในมอกันก่อน ตอนนี้เราก็อยู่แยกไฟแดงหน้ามอแล้วนะฮะ เมื่อกี้ขับขับมารถรู้สึกแบบ มันไม่นิ่งว่ะ ไม่รู้เป็นไร ยางแบนเหรอ ก็ไม่น่าใช่นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถึงมอแล้วจอดดูหวังว่ายางมันไม่แบนนะ แต่มันเป็นความเร็วต่ำแล้วรถมันแบบ เหมือนถนนมันไม่เรียบมากกว่าว่ะ ไม่ใช่รถเป็นไรหรอก ถนนแม่งไม่เรียบอ่ะ มันกูก็รู้ถนนประเทศไทยมันเป็นยังไงอ่ะ นี่ขนาดรถไม่โหลดเท่าไหร่นะ ยังแบบกึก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 กันแล้วอ่ะ ใกล้ถึงแล้วไว้แค่ยูเทิร์นเดียว ก็จะถึงมอ ตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบสี่ เราออกบ้านตอน สิบโมงสี่สิบ สี่สิบสาม นิดๆมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ สี่สิบสาม ก็ถือว่าไม่เลวนะ เพราะไฟเขียวตลอดทางไม่ได้เจอไฟแดง แต่ถ้าเจอไฟแดงอ่ะจะไม่ทัน เพราะว่าไม่สามารถวิ่งรถ สิบห้า นาทีจากบ้านมาถึงมอได้ คือพยายามลองหลายรอบแล้ว รีบให้ตายแม่งก็สิบกว่า สิบยี่สิบนาที บางวันแม่งติดอยู่แถวเนี้ย สี่สิบนาที ไม่ไหวอ่ะ ก็ต้องไปหาที่จอดที่มอต่อนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวยูเทิร์นเข้าไปที่มอ เราต้องดูรถให้ดีๆตอนนี้ต้องให้คันนี้เข้าไปก่อนแล้วเราก็ลง ตึก เฮ้ยพูดถึงช่วงล่างอะ รถมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะเนี่ย มันก็ มันก็นุ่มอยู่อะ ไม่เชิงไม่นุ่ม ขอให้มีที่จอดเถอะครับวันนี้ โอเคฮะ เราถึงมอเรียบร้อย วันนี้ได้มาจอดด้านนอก แต่ก็ไม่เป็นไร มาเผชิญชะตากรรมกับเพื่อนๆนะฮะวันนี้อึ๊บ
เยโดพ่อพ่อหนุ่มถ่าย VLOG
คอนเทนต์ได้ไงวะ
ทำคอนเทนต์
ชีวิตต้องมีคอนเทนต์นะครับวันนี้
เปิดได้เลยใช่ไหม
เปิดได้เลย ตอนนี้เราถึงมอแล้ว
เดี๋ยว ตึงว่ะ
ตัวตึงตัวตึง
จะตึงจะตึง
ขอเซ็ตผมก่อนนะเฮีย
เซ็ตยอ
เซ็ต
หวีตกเสียงดังขนาดนี้เลย
หวีทำจากเหล็กรู้จักเหรอ
เอ้ย
อะตอนนี้เรากำลัง
เอาว่าว่าตึงตึง
ทำงานอยู่ครับกับตัวตึง
ตึงจัดตึง
ตัวตึงคนนี้ชื่อขันเพชรนะครับ
บอกแล้วแม่งเวลาไม่เหมือนสองห้าใช่ไหม อันนี้สองห้าสองเก้า
ก็ เดี๋ยวเราก็พิมพ์งานตามเพื่อนบอกก่อนว่า เพื่อนจะพิมพ์แบบไหน
เออและ ยังต่อเติม
เดี๋ยวเราไป ไม่ยากกันต่อไปซื้อของแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปดูรถกัน รถ โอเค ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับตอนนี้เราจะ ไปซื้อของก่อน ชาเขียวไม่หวาน ก็ไม่รู้จะรถติดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเดินทางไป อืมผมไม่หมา เดี๋ยวเราเดินทางไปเมย่ากันต่อ โอ้โหจอดรถตากแดดร้อนมากเลยนะฮะนี่ขนาดเราติดฟิล์มเซรามิกหกสิบเลยนะ ยังร้อนขนาดนี้ ถ้าฟิล์มใสจะขนาดไหน แต่ก็ลืมไปว่าฟิล์มหน้าเราฟิล์มใสนี่หว่า แล้วมันจะถ้าติดฟิล์มใส ด้านหน้าแล้วด้านหลังติด ฟิล์มมืดอ่ะมันจะหลอกตา ใช่ เวลาขับกลางคืนขับลำบากมากคันเนี้ยมัน มันหลอกตาไง ไม่มีรถขวา ตอนนี้เราอยู่ห้างเมย่ากันแล้ว เดี๋ยวเราต้องลงไปชั้นล่าง เพื่อว่าริมปิงอยู่ข้างล่างฮะ มันมีที่จอดจริงๆอยู่แล้วมั้ง มั้งนะ เดี๋ยวให้แก๊ปเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลง อ่าแล้วไฟต่ำเราก็แบบบางบางทีก็ไม่ดีอะไรของมันก็ไม่รู้ ตอนนี้ เรากำลังตัดเข้าเมืองไปอู่กันอู่แล้วอยู่ นาลายการช่างอยู่สันกำแพง น้ำมันมีอยู่สองขีด คิดว่าน่าจะถึงแหละแต่ไม่เติมไม่ขี้เกียจ ก็ค่อยๆขับไปแล้วกัน เข้าเมืองรถมันติดแล้วก็แบบรถมันจะกินน้ำมัน พอมันกินมากๆมันก็จะน่านี่พยายามใช้รอบต่ำนะเนี่ยยี่สิบเจ็ดเกียร์สามเนี่ยความเร็ว ขับช้าไปเดี๋ยวก็ดับอีกด่านหรือเปล่าวะ น่าจะด่าน หรือไม่ด่านไม่รู้ถ้าด่านนี่วันนี้เจอด่านอยู่สามด่านแล้วเยอะเหลือเกิน แล้วก็อาจจะถ่ายเป็นพักๆหยุดๆนะครับเพราะว่า มันมือถือมันร้อน ร้อนทีนี้มันตัดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมออกแบบมาให้ถ่ายร้อน ก็อาจจะเป็นฟิล์มหน้าเราใส่แล้วแดดโดนมือถือตรงๆด้วยละมั้งมันก็เลยร้อนแต่ตอนนี้แอร์เบอร์สี่เอาไม่อยู่แล้วครับร้อนมาก อาจจะต้องไปเปลี่ยนฟิล์มหน้าใหม่ให้มาหกสิบเท่า บานนี้หรือไม่ก็เป็นดำหกสิบผมคิดว่าน่าจะเย็นกว่า แต่ตอนแรกอะคิดว่าจะทำรถคันนี้ก่อนเว้ย สุดท้ายแล้ว เราก็ใช้รถคันนู้นมากกว่ารถคันนี้ผมก็เลย ทำรถคันนู้นก่อนดีกว่ารถคันนี้มันเป็นแบบ Sunday Light อ่ะ ขับวันอาทิตย์ขำๆมาถูกทางวะเนี่ย ถูกแหละหรือมันต้องเลี้ยว เออมันต้องเลี้ยวตรงนู้น แต่ไม่เป็นไรตรงไปตรงไปนี่ก็ได้เหมือนกัน อาจจะไปลัดออกแต่ว่ามันจะอ้อมหน่อยมั้ง นั่นแหละจะช่างมันเถอะผมหลงทาง ไปบอกใคร เจ้าถิ่นหลงเองไงตอนนั้น เฮ้ย น่าเมื่อกี้รถดับนะฮะแอร์ดึงแรงเกินไป ก็ยกคลัตช์ แล้วรถก็ติดเหมือนเดิม เมื่อกี้เป็น hybrid mode ว่าเราเหยียบคลัตช์ค้างไว้รถจะดับเองนะฮะ ระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันมาก ถ้าเมื่อไหร่กันล่ะครับหกกิโลลิตรก็ไม่ละประหยัดนะหกซัดทีก็ สี่อย่างเงี้ยเครื่อง จี เอ หนึ่งหกถ้ามันไม่สมบูรณ์มันจะกิน ใช่แล้วตอนนี้มันกินมากๆเลย ไหนไหนไหนจะดับอีกแล้ว ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าเราจะตรงไปหรือว่าเราจะเลี้ยวดี โอ้เบนซ์สวยเว้ย นี่นะฮะเราได้เดินทางมาถึงอู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ยอันนี้ทำแล้ว
ครับแปลงแล้วนี่แปลงละ
แปลงแล้ว
ยกแปลงแล้ว ใช่นี่
มันเป็นอย่างข้างนั้นอะ
ไอ้
เฟืองหรือมอเตอร์
มันเป็นนะครับไอ้ ขาไอ้ตัวตัวลอกรางนี่มันหัก
อ๋อตัวล็อกราง
ตัวประคองรางหักแล้วก็
อืม
ทำความสะอาดรีรีเลย์ตั้งหลังครับ
อืม
ไฟมาค้าง
อ๋อรีเลย์ตัวไหนล่ะ
ที่พื้นบอ
เรียบร้อย โอเค สะอาดแล้วเนาะ อืม อันนี้ได้กึ่งใหม่กะ
แม่ครับแปลงบูทมันเพราะว่าโชคมันดีอยู่ไง
โชคมันยังดีแต่บูทตัวไหน
แม่นแต่ไอ้บูทเนี่ยในไอ้เวอร์บูทในนี่
ตัวตั้ง อ๋อบูทบูทด้านในอ๋อ
ข้างในนี่มันจะมีบูทแม่น มันมันสึกละเนี่ยแดงแดงเนี่ย
หยุด บูทตัวนี้กะ
แม่น
อ๋อบูทตัวนี้มันสึกแล้วเนาะ
จึงทำไม
อันนี้ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้โอเคอยู่
เนี่ยขามันไอ้ขามันยังครบแต่ฝั่งเนี่ย
ครับ
คือขา ไอ้ตรงนี้ก็มันหักไปนะแต่มันยังอยู่ในนี่อยู่
อืม
แต่ชุดเนี่ยชุดที่ต่อมาตั้งล่างเนี่ยมันมามีแล้ว
ครับ อ๋อมันบอกมีแล้ว
มันถอดไปแล้วมันเอาไปแล้ว
แล้วโคมตัวนี้เราต้องทำสีใหม่ก่อนหรือว่าจานฉายยังดีอยู่
แต่ข้างมันดำหน่อยครับ
ข้างที่มันดำผมรบกวนรั่วจากตรงนี้
ใช่รอบมันจะเพี้ยนใช่ครับไอ้รอบ
รอบตัวมอสจะเพี้ยน
idle นี่
อ๋อ idle เพี้ยน
เพราะว่าอากาศมันรั่วไง
อ๋อ มันเป็นระบบเปิดแทนที่จะเป็นระบบปิด
ใช่ครับปกติมันจะเป็นถ้าถ้ามันร้อนอ่ะมันจะทำงาน ทำงานแล้วก็หยุดทำงานแล้วก็หยุดไงแต่นี่ก็คือมันค้างมันลมมันเปิดตลอด
อืม ครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูรถเรียบร้อยแล้ว สรุปว่ารถเราไม่เป็นอะไรมากเลย เสียตามอายุก็แค่นั้น ใครว่าลูกปืนไดชาร์จพังก็แค่เปลี่ยนไอ้ หน้า พูเล่มันใหม่แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีอะไรมากโดยรวมก็ คือรถเราสภาพดีอะเนาะมันก็เลยแบบ รถไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ซึ่งผมก็โอเค ได้จ่ายน้อยหน่อยจะได้มาทำคันนี้ <laughs> เมื่อกี้ขับขับมานี่โอ้ไม่ไหวแล้ววะ รถเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดอะไรของมันก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราวิ่งกลับบ้านก่อนหิวข้าวละ ตอนนี้จะบ่ายสองแล้วครับ เอ้ย จะสามโมงแล้วไม่ใช่บ่ายสอง ก็สรุปตอนนี้ที่รถเราทำก็คือโช้คอัพดันสายพานไปกึง ตัวโช้คยังดีอยู่ แค่ไปกึงไอ้ตัวนั่นแหละเดี๋ยวผม insert คลิปให้ดู เพื่อนเว้นเชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือมาทำเชียงใหม่ผมมีอู่แนะนำก็เดี๋ยว ทิ้งทิ้งอะไรวะเขาเรียกว่าทิ้งพิกัดไว้ในใต้คอมเมนต์แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตอาการ อีกทีว่าสรุปรถเราเสียอะไรบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงก็ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อน เพราะงั้นเจอกันตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ ผมครับฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะ Admiraltem Official ตอนนี้เราจะทำพวก VLOG รถอะไรต่างๆนานา หรือว่าชีวิตนักศึกษาประจำวันเนาะก็ ก็นั่นแหละ วันๆตังค์ไม่หาหาแต่เรื่องทุกวันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมีคลิปปั้นคุณปู่ เอ็น เอ็กซ์ ต่อนะฮะ ก็ไอ้คันที่ผมขับอยู่เนี่ยเนี่ยมันจะดับอีกแล้ว ไม่รู้เป็นไรมันก็โอเค เจอกัน